เอาละค่ะเรามาดูสูตรคำนวณนะคะสำหรับ ชุดเลขตารางในการจับตัวเลขเด่นมาชนกันนะคะเป็นแนวทางนะคะ สำหรับเลขเด่นของเรานะคะตามสถิตินะคะเราไม่ได้เอามาจากที่ใดเลยแล้วเราก็มาจากสูตรคำนวณแล้วก็สถิติที่เราได้คำนวณมานะคะ ก็ตัวเลขก็เอามาจับชนนะคะ ก็เด่นตัวแรกนะคะตามสถิติของเรานะคะจับคู่ชนก็คือเด่นศูนย์นะคะศูนย์นี่จะมาบ่อยที่สุดนะคะสำหรับเด่นต่อไปก็คือเด่นสองนะคะแล้วก็เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นเก้าซึ่งเลขเด่นทั้งหมดสี่ตัวนี้นะคะเราเอามา จับคู่ในชุดตารางดังนี้นะคะสำหรับเลขเด่นตามสถิติตามสูตรคำนวณที่เราทำมานะคะก็จะมี เป็นแนวทางนะคะจับคู่ชนเด่นให้อยู่ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวเลขแรกก็จะอยู่ที่ศูนย์ห้านะคะ นะคะ เด่นตัวต่อไปก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะสำหรับการจับคู่ชนของเรานะคะ ก็ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์เก้าเนาะ แล้วก็ จับคู่ชนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแนวทางให้นะคะศูนย์สองนะคะสำหรับเลขเด่นศูนย์ของเราในตามสูตรคำนวณเรานะคะ สำหรับตัว รองนะคะเราจะให้อยู่ที่ สองหกนะคะ นะคะแล้วก็สองหนึ่งนะคะ แล้วก็ หนึ่งห้านะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะสำหรับ สูตรคำนวณเราก็เป็นแนวทางให้ประมาณดังนี้นะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ เราก็จะชอบอยู่ที่นี่นะคะสำหรับเด่นศูนย์ห้าแล้วก็ ศูนย์หนึ่งนะคะก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเลขกันเบิ้ลนะคะก็สถิติก็มาบ่อยก็คือกันนะคะกันเบิ้ลนะคะ กันอยู่ที่เจ็ดเจ็ดนะคะ นะคะสำหรับเลขออกวันเสาร์นะคะอาจจะมาได้แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะสำหรับเลขเบิ้ลของเรานะคะ นะคะสำหรับแนวทางจับสามตัวชนกันนะคะเราจะให้เป็นแนวทางดังนี้เลยนะคะสำหรับสามคู่ชนกันนะคะก็จะอยู่อยู่ที่ สี่ ศูนย์ห้านะคะ สำหรับสามคู่ชนนะคะแล้วก็ หกห้าเก้านะคะ หก ห้าเก้านะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ อีกตัวก็จะเป็น จับคู่ชนกันตามสถิติที่เราคำนวณออกมานะคะศูนย์เจ็ดเก้านะคะแล้วก็ หกเก้าสี่นะคะ หกเก้าสี่นะคะแล้วก็ หกห้าสองนะคะ นะคะ แล้วก็ เอ่อหกห้าสามนะคะหกห้าสาม นะคะ แล้วก็แปด ห้าหกนะคะสำหรับคู่ จับชนกันสามตัวนะคะ นะคะให้เป็น แนวทางสถิตินะคะแล้วก็เป็น เจ็ดสองแปดนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ ในชุดเลขตารางนะคะสำหรับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะ เดือนหนึ่งนะคะมกราแล้วก็หกเก้านะคะ ก็จะมีประมาณดังนี้นะคะสำหรับ ข้อมูล ทุกอย่างเป็นเพียงสถิติและแนวทางคำนวณเท่านั้นนะคะไม่ได้รู้ล่วงหน้าหรือเป็นผู้วิเศษแต่อย่างใดนะคะทุกตัวเลขคำนวณมาตามสูตร ขอให้ทุกคน ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโปรดใช้สติในการรับชมด้วยนะคะพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านนะคะก่อนจะลงทุนตัดสินใจ นะคะแอดมินไม่สามารถการันตีได้ว่าจะถูกหรือจะผิดมีโอกาสเสี่ยงต่อการลงทุนได้เสมอนะคะทุกตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะก็ขอให้พี่ๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับงวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมหกเก้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีนะคะ